มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มรสุมเข้าไทยเตือน สิบสอง จังหวัดฝนตกหนัก คลื่นลมแรงค่ะ กทมเย็น ยี่สิบสอง องศา มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จากอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะ และหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ ทำให้ สิบสอง จังหวัดนะคะ เจอฝนตกหนักและคลื่นลมแรงค่ะ เมื่อเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน นางสาวกรรวี สิทธิชีวภาค รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักและก็คลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ค่ะ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม จนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกสาม ฉบับที่สอง ระบุว่าในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสาม ถึง สาม ธันวาคม หกสาม นะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงค่ะ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะคะ หรือว่าด้านเกาะบอร์เนียว มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้ค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ รวมไปถึงระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่นะคะ จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงนะคะ โดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมที่พัดเข้าหาฝั่งและชาวเรือนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยนะคะ ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและก็เวลาดังกล่าวไว้ด้วยค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสาม นี้ค่ะ ส่วนลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ กับมีลมแรงนะคะ โดยจะมีฝนเป็นบางพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างจะคงมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือนะคะ บริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีลมแรงนะคะ โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ค่ะ ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะคะ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีอากาศเย็น อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยจะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้นะคะ ฝั่งตะวันออกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรงค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ